สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสู่สุคนสองเฒ่ายังพากันขมุกขมุนอยู่เนาะพี่น้อง ที่แรกว่าสิพาบ่าวน้ำลงไปเล่นสไลเดอร์
ฉันจะล้างถ้วยเตรียมไว้
ล้างถ้วยล้างบ้วงล้างอ่าจอกพี่น้องเตรียมงานเนาะมื้ออื่นอันนี้จอกเฮาจอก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 แล้วก็ถ้วยบ้วงเนาะนี่เอาออกมาเป็นเซตเลยทุกคน พอดีกินกับข้าวปุ้นพอดีแซ่บๆเลยพี่น้องถ้วยแบบนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นถ้วยใหม่ที่เราไปซื้ออยู่เขมราฐนะพี่น้อง เป็นเป็นลายแบบ เป็นลายแบบนี้เนาะ แต่ว่าจานนะเราบ่ได้พี่น้อง มันบ่มีโอ้ให้บ่น้ำล้าง จาน น้ำข้าวปุ้นพี่น้องโอ้โอ้ยแต่ก็สิบ่เปิดดอกพี่น้องสิปิดไว้เลยแล้วสิงุมไว้ละ เดี๋ยวเบื่อก็สิแกงงัวพี่น้อง <laughs> นี่เด้ซี้นซื้อซี้นพันหนึ่งพี่น้อง แล้วก็สิแกงกระดูกใส่หมักฟัก นี่สิแกงงัวทุกคนให้บ่ได้เพิ่นอันล้างซะก่อนเนาะ เดี๋ยวเบื่อสิฟักกระดูกก่อนพี่น้องนะจ๊ะทุกคนขอล้างมือแด้ลองซีดก่อนพี่น้องเอ้ยที่แรกว่า อันสิว่าเฮ็ดมื้ออื่นอ้ายเพิ่นว่า กระดูกมันน่ะมาว่าว่าแกงโลด ก็เลยคิดว่า อื้อคันว่าแกง มันต้องตุ๋นไว้เนาะเฮ้ยเนาะหม้ออันนี้เฮาสิพอบ่เฮ้ยบ่
โอ้หม้อนั่นน่ะ
หม้อเลิก
หม้อน้อยใหญ่
นี่ซื้อ
ก็หม้อตัวแกงหน่อไม้อ่ะ
ชัวร์บ่
กระดูกมันบ่ได้หลาย
ดี
เลือกเอาพวกเอ็นพวกนั้นมันเอามาใส่กัน
เพราะว่ามาฟากกับหมากหนึ่งเลยเนี่ยอันนี้ซีนนี่
โอ้ยเนาะ
ซีนเนี่ยอ้ายเป็นผู้ซื้อพี่น้องเพราะว่าเบื่อเฮ็ดข้าวปุ้นแล้วข้าวปุ้นยี่สิบโล บุญบานพี่น้องแต่ก็เบิดไปแล้วห้าโลเหลือสิบห้าโล
น้ำมันมันสิพออยู่
บ่พอก็ลงไปเอาเรื่อย
อืม
โอ้ย โอ้มันก็แดงอยู่นะทุกคนเห็นไหมเนี่ย มันแดงนะทุกคน ไม่ได้ เออ อืม มันแดง มันแดงอยู่นะ
โอ้ยเอาตั้งเมื่อค่อยหนังนะเจ็บเอวไม่หนังอันนี้
เอาตังต่ำหรือตังสูง อ่ะ
ต้องสูงพูด
เมื่อกี้มันมีวาว มีในปากนะ กรอบ แกะงูวะพี่น้อง มาเดิมมาเดิมมากินแกะงูมาอืด โอ้อันนี้ไขมันล้วนๆเลยเธอ เอาไว้ดาดเนาะ
เลือกเอาพวกมันๆ
ลีนมันนี่เดซะเหย
เก่งโลด
เหรอ
อืมมันยากเด้อ พวกปอด
อันนี้คืออะไรมัน
อันนั้นเอาไว้ก้อย
โห นี่วะ
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะไส้เหรอ
ไส้ไส้ก็ต้มเลย
ไส้ก็แกงเลย ก็เยอะอยู่นะ ทำมันเหลือ อันนี้อะไรอันนี้ไว้ดาด อันนี้อะไรเออ ผักแกงเลยจ้ะ เอาข้าวได้เลยเอามาตื้อบ่ ตัวแกงกระดูกนะ
อืม
มีจะโทง ท้องเดียวมันบ่ ที่เขาฝากไว้นะ
จากแล้วเอามาโลด สีนตัวของห้าวน่ะเอามาแกงซะโลด จะจะเสียไว้บอก
เอามานะ เอาไว้ดาดเด้ของเฮานะ
เอาไว้โลดเออไปเอาโลดเอาเองโลดในมือเพราะมันวางนี่
หรือสิเอาผ้านี่เอาผ้านี่เนาะ ผ้าผ้ากับผ้าไม่ได้ล้าง ล้างค่อยได้
โลดล้างเองโลด
เตรียมการเตรียมงานพี่น้องเอ้ยมันก็บ่เป็นของง่ายเด้อ เพื่อสิ นี่เนาะ เฮ็ดสอบเฮ็ดซีน
ผ้าขี้เมง
ผักขี้เลง ผักขี้เลงก็ยามันเลยโอเค ขี้เมียงกินนะ ก็กินนิดเดียวนึงเด้อ โอ้ยอันนี้นะคอยวัดป่าทีมรถนะ มีแต่ไข่ โอ้บริขาวด้วยเฮ้ย กระดูกนะ เนี่ยทิ้งเลยฉันว่า
อืม ทิ้งทำไม
ก็มันมีแต่ไขมัน อันนี้ต้องล้างนะเนี่ย อันเนี้ย อันนี้หยวก อันนี้ก็ทิ้งเลย อันนี้คืออันนี้เอาเลยเนาะ
บาซีนมันได้อันนั้น
ก็ซีนก็มันมีซีนได้กินแน่ เฮ้ย
ก็เบิ่งมันซีนมันงามอยู่
ก็งามอยู่นี่นะ
อืม
นี่
ก็
นี่
บ่ค่อยหลายปานใด
นี่นะงามอยู่ ให้เป็นผู้ ไปแซ่ไว้หน้าบ้านก็คือสิบเสียแล้วเนาะพี่น้อง พอหากุญแจนี่จะคือได้ใส่ เห็นแต่ลูกมันก็เห็น กุญแจตีตะกี้อันคอยลอกอันนั้นนะ
ไม่รู้
ที่คอยลอกประตูตะกี้นั่นนะ แล้วเห็นแต่โชว์ พักชิมกันแล้วพี่น้องเลย แกงงัว แกงเนื้อ แกงยังไง พักโฆษณาแป๊บหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวจะมาเบิ่งแกงงัวนำบ่เอื้อ
ผูนแดงสลานอยู่
ก็อย่ามันเห็นเหรอ
เห็นคือก้าวองเห็นโลดจะเป็นนั่นแล้วก็เป็นโลด
อย่ามันเห็นสีนะ
อืม สีเนื้อมันก็เด็กคือเก่าหั่นล่ะ ต้มก็ว่าต้มแน่
เก่งเหรอ
สิมาแกงมาเกิ่งเด้อ
เอาก็ใส่มะพริกเนาะ เก่งเหรอ นี่เราจะเออมันทินดิ อืม แกงงัวพี่น้อง
ต้มโง่ก็เว้าแน่
แต่สิว่าต้มอีกค่อยๆแกงค่อยใส่มะพริกค่อยใส่ข้าวเบื่อพร้อม
ก็ไปเอามาเซอร์มาเล่นนะ
บ่เบื่อมีสิเคยเจอ
น่ะ
มาแกงในงานแต่ไม่ได้เคยซื้อมาลินเด้อ เขาซื้อแต่ผักโบ
โบก็ไปลกเอาอยู่หนาพู้
ใส่เปราะ ใส่เกลือเนาะ สีน้อย รสดี ตามใจชอบ
ซื้อไปซื้อรสดี
อ้าวนี่สิเอาขนมไปใส่ซะเฮ้ย เอาไปซื้อขนม
ซื้อแต่เก๋อกันก็โน่ว่ะเข้มบ่ได้
โอ้โห อันนี้ดิ หนึ่งช้อน
เดี๋ยวน้ำข้าวปุ้นนั่นนั่น เป็นโนโลหนึ่งครับเบิด
ว้าวไปเขา
<laughs>
มาฝากในลงแล้วเนาะ
บามันก็เปื่อยแล้วว่า
อู้เผื่อมันสิเปื่อยของเนี่ยว่าแกงแล้วแล้วก็อยากลงไปให้เอื้อยล้น
กระเท้ามันสุกมันอันนั้นพุ่นจะเอาลงมาฟากมันบ่ได้สุกเด้ออันบ่ได้อย่างนั้น ลงแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว
มันบอก นี่ฉันจะแกงนะแค่นี้ฉันใส่มะพริกค่ะ นี่มะพริกค่ะนี่แกงจ้า
ซ้ำสิเผ็ด
อืมน้ำล้างโคก อืม
แม่นสิมีข้าวเบื่อ
ขับทะเลไทย มาเลยครับ กินสักเอาเองก็ได้ พอไหมนี่เยอะไหมเนี่ย เยอะอยู่นะ
หมูซื้อเข้ามาแต่บ่ซื้อเข้า
ก็เราไม่มีข้าวหมากไงคะเธอ ข้าวอันนี้ก็ได
คือมีเอาข้าวเจ้านั่นเซอร์มันจังนั้น
้ จังเลย พดไว้ไว้ลูก
ถ่านเพิ่นสิเบิด
บ้า เมื่อกี้นี่พดดอกบัว ถามหมูพดก่อน เราตักลงเลยไหมคะ
หม้อพดออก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 
เธอ นี่พี่น้องโอ้สลามหามเหอะ สิบเต็มผมบ่เคยมาฝากลงนี่ โอ้ มาฝากมาฝาก คือแบบ โล คือเยอะอยู่นะ เต็มหม้อเลยทุกคน คลนไม่ได้
มันบ่ทันแก่มันก็เลยบ่หอมได้หมากผักอันนี้ เพราะมันหมักอ่อนเจ้าบ่เอาหมักเมาๆนะ
โย่ก็ไปสิหู จากมาเอาจากเธอเลยเลย อุ้ยหอมเราเธอ หอมน่ากินมากเลย
จางก็ชิมมื้อละ
ที่แบบ เดี๋ยวเอาเกลือลง เพราะว่าไปแต่ละงานแต่ละงานเขาจะกับเก่งแบบนี้เลยพี่น้อง เนาะ เออ เดี๋ยวรอ พักมันสุกก่อน โพดแล้วพี่น้องโพดแล้ว เป็นตาแซ่บแล้วใช่ไหมทุกคนใส่ผักบัวลงไป นี่ ใส่ผักเยอะๆเนาะมันจะได้หอมๆ แล้วก็ยีกมันลงพี่น้อง เนาะ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นในการแกงนะฮะทุกคน เป็นเมนูที่บ่เอื้อมากที่สุดพี่น้องเวลา ที่เวลาเขาไปงานนู่นนี่นั่นเนาะงานดงงานดอกงานแต่งหรือว่า อ่า งานอย่างต่างๆ ขาดตัวนี้ไปบ่ได้พี่น้อง คือมันต้องมีอ่ะ เออเพราะว่าข่อยมากค่ะนะ แต่ว่าอันนี้คือหมักฟักเฮามันบ่ทันได้เปื่อยเด้อพี่น้อง แต่ว่า ซีเบิ่งแล้วก็โอเคแหละ เนาะน่ากินไหมทุกคน ทางไทยอาจจะบ่เคยแกง เนาะแต่ทางลาวเฮาคือ แกงจ้า นี่แหละรสชาติ ที่แท้จริง คืออร่อยที่สุดเลยนะทุกคน เนี่ย เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เดี๋ยวซิมก่อนนะฮะ
อืม
เจ้าสิกินเดี๋ยวนี้บ่เฮ้ย
อืม
ขออันนี้จางกันนะ ตื่นจักหน่อยเนาะ ตื่นเกลือ
เกลือแห้งบ่หลายบ่จัก
โอ้ละลายแต่หึงละ จักแรกหั่นตุนเนาะอือๆๆๆๆ พอ มันสิเค็มเนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้าถ้าสิตุนอีกเด้อพี่น้องตุนให้มันแบบเนื้อเปื่อยๆอ่ะ
<coughs> เปิดมาครับก็เปื่อยแล้ว
อ้าว เปิดกระยามันแล้วฝากกะเอาถ้วยมาเอาถ้วยมาขอสิตาขึ้นนี่ แบกให้ก่อนพี่น้อง ว่าสิแบ่งลงจังหันอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้อง เอามาถ้วยนะ
เอาก็ นี่เอานี่
นี่ อันนี้แบ่งจังหันนี่ก่อนเด้อพี่น้องน้อยนึง อืม
ไม่เอาอะไรมากปอด
เอาแต่ปอดเหรอ
อย่าไปเอาเบิดเลยวะเหมือนฮันลงวัดเนี่ยวะ
เออ กระดูกดีบ่บ่ อืมพอเลยนะพี่น้องครับ วู้ออกอาตรวจอยู่ แซ่บพี่น้องแกงงัวนี้ กินข้าวแรง อืม ก่อนเขาก็สิได้กินข้าวปุ้น
อืม
ข้าวปุ้นแกง แกงหน่อไม้
มันยาก
หยาบแล้วเฮ้ยห้องเนี้ย ห้องกับแกงท่านได้ตุนได้ยังจะ อืม แซ่บดู
โอ้ย
มันต้องตุนไว้จากชั่วโมงหนึ่ง
มันเป็นในผักในมาผักกันยังกูลอง
อืม ที่เราจะขาวตอน ขาวจะแข็ง อืม น้ำข้าวปุ้นกับสุดใจพี่น้อง แซ่บมือเลย มาเลยพี่น้อง ขอตังก่อนนะฮะทุกคน มันใส่ข้าวปุ้นน้ำกันพี่น้องแต่ว่าพักเบื่อไปเลยไปเก็บมาซอยครับ อยากกินจะมีแหละดึกละ ตอนนี้ประมาณสองทุ่ม
สองสามถุงบ่แห้ง
เหรอ ไวจัง เฮ็ดหยังนำก็บ่แล้วพี่น้อง กินข้าวปุ้นแล้วก็มาแกง มันทำก็ล้างถ้วย ล้างถ้วยล้างบวงล้างจอก โคตรสวนเพิ่นน่ะ เบื่อก็เลาะอีน้ำเฮือนน่ะ เก็บนั่นเก็บนี่
อืม
เป็นไง
ยังหยาบแห้งเลย
โยเหรอ แต่ว่าแซ่บไหมเนาะ มักฟากเนาะ อืมสดในกระแซ่บ อืม
อืม
รู้เหรอ
เริ่มเปื่อยแล้ว
อืม
หอมอยู่
อืม
แต่ถ้าเกกว่านี้หอมกว่านี้
เหรอ แกงเส้นมักฟากเบ้าน้ำนั่นแหละพี่น้อง
นี่จะต้องเอาแบบนี้
เหรอ
นะฮะมันยังเขียวอยู่
ในมันยังอยู่เลยเนี่ย
ยังอ่อนอยู่
ใน เม็ดพันธุ์มันยังปลูกไว้อีก
เออยังสองถุงกู
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศ แก่งงัวไว้ซ้ำนี้ก่อนละกันเมื่อสุขุสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่เอื้อบ่น้ำเนี่ยเด้อทุกคนสบายดีเด้
สบายดี
ออันนี้คือแกงแกงไว้ต้อนรับแขกมื้ออื่นเช้าพี่น้องอืมเพราะว่ากระดูกนี่คือ เฮากับบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอะไรเนาะ ส่วนมากในงานเพิ่นก็มีแต่แกงต้มเออประมาณนี้ แต่ว่าอร่อยสุดคือแกงนะจ๊ะทุกคน
คันต้มคันต้มมันกับกาม
อืม